ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บตามมาดิ ไอเนี่ย
หน้าฝนนี่มันจริงๆเลยเนาะหน้าฝน
ทำไม
ขนาดจัดในหอประชุมแล้วมามืดเลย
ถอดแว่นก่อน
เล่นตาม
ถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อน
โอ้นี่ถ้าใส่กัน
เราเธอนั้นลอยแล้ว
เขาเนี้ย
ก็พี่ก็พอใจตายเพราะแม่ดอกรักแค่ดอกเดียวยังไม่ไหวแต่เมียพวงมาลัยมีพวงมาลัยและกราบลา
เฮ้ย
ทำบุญ
ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บตามมาดิ ผมบอกว่าเก็บไว้เล่นจริงมั้ง เดี๋ยวพอเล่นจริงไม่มีอะไรเล่นเลย
ไม่จะเล่นจริงเขาก็ไม่ใส่แว่นแล้ว
ไม่ได้ แล้วก็เก็บไอเนี่ย
หน้าฝนนี่มันจริงๆเลยเนาะหน้าฝน
ทำไม
หน้าฝน
ขนาดจัดในหอประชุมแล้วมามืดเลย
ถอดแว่นก่อน
เล่นตาม
ถอดแว่นก่อน
โอ้นี่ถ้าใส่ขนาดนี้หน้าฝนนะพี่คนนี้ใส่แว่นเหลืองก็มองเราเป็นดีซ่าแล้วว่า ชอบไหมชอบไหมชอบไหมโอเคนะชอบเนี่ยมุกปัจจุบันทันด่วนเลยเป็นนี่เลย เดี๋ยวเวลาเล่นจริงก็บอกเอง
อะไร
มันเอาขึ้นยังไงเนี่ยขาใหม่เนี่ยไม่เคยใช้ ชอบ เดี๋ยวดูเด็กเล่นจริงไม่มีอะไรเล่นเนี่ย
ได้
เรา
กลัวสงสารน้องปายมากมาเจอพวกเราเนี่ย บอกเลย เดี๋ยวดู
อะไรครับ
เพลงอะไรก็ได้พี่หัวหน้าผมร้องได้หมดเลย
เราไม่ได้
เขาร้องจริงป่ะ
ไม่ได้มีเธอมาทัก ฉันมาคิดมาบอกรัก บอกเลยว่าคิดถึงทุกวันทุกวันในใจฉันวุ่นวาย แต่มาบอกที่ฉันมาหา อยู่ๆเธอก็เดินมาหา ให้รอจนเช้าจนสายสุดท้ายก็ยังไม่มา จะไปเธอจะทำอะไรที่ไหนจะลองลอยไปไหนหรือว่าไปกับใครต่อใครที่ไม่ใช่ฉัน ที่สมองเหงาไม่มีคนข้างกายก็ไม่ได้ทุกวันที่พูดกับใครมากมาย จะอยู่ที่ไหนโอ้ยไว้จะผ่านไหมเธ เจ้าดอกไม้ประเดี๋ยวจะหายและทำให้เจ็บใจฉันนะสิ โอ้เจ้าช่อมาลีตอนนี้จะไปที่ไหน ส่งกลิ่นหอมจะใส่ที่ทั้งสวงให้ใครก็อยากควงแม่พวงมาลัยแต่จะทำฉันทนไม่ไหวแล้วเธอ ที่ส่งมาบอกนะแต่ว่าไม่หลอกนะบอกมีกับผมแต่เธอจริงใจไม่ว่าอย่าหลอกนะอาจจะบอกไปกับเพื่อนนะก็ไม่รู้ว่าเพื่อนปะที่เราบอกเธอมาแล้วเธอก็ให้ก็บอกใจสลายโอ้เธอพวงมาลัยจะไปอยู่ที่ไหน มันจะลอยไปตามลมก็เชยชมดอกมันละลอยคมคอยแล้วว่าเธอนั้นลอยแล้ว
คาเซีย
我
ก็พี่ก็ปลอบใจตายโอ้แม่ดอกรักแค่ดอกเดียวยังไม่ไหวแต่นี่แม่พวงมาลัยมีพวงมาลัยแล้วกราบลา เชิญคาเซีย เจ้าดอกไม้ประเดี๋ยวจะหายและทำให้เจ็บใจฉันได้สิ่งดีโอ้เจ้าช่อมาลีตอนนี้จะไปที่ไหน ส่งกลิ่นหอมจะใส่ที่ทั้งสวงให้ใครก็อยากควงแม่พวงมาลัยแต่จะทำฉันทนไม่ไหว แล้วเธอ โอ้แม่พวงมาลัย เธอไปอยู่ที่ไหน โอ้แม่พวงมาลัย เธอไปอยู่ที่ไหน ขอบคุณครับ ขอบคุณแรปนะครับแรปเขมรแล้วก็เวียดนามนะครับจากพี่เต๋าด้วยนะครับ เป็นเพลงแบบเวอร์ชันนานาชาติ
เขามาจะส่งมันแต่ว่าพูดถูกกัน
แปลว่า
ฉันรักเธอที่สุดแม่พวงมาลัย
นี่ไง
ถ้ามันกันแต่มันก็ติดกูมากันสามมันก็ปังติดก็ปกติมันติด
แปลว่า
ไอ้เหี้ยอายเขา
แล้วมึงเล่นทำไม
คาติยะไง
คาสิยะเลย
เปรียบตัว
ขำของเขา
เปรี